สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเรียนรู้ไปกับช่อง เรียนรู้ให้เป็น ไม่เชื่อตามกระแส วันนี้เราจะพาคุณไปทำความเข้าใจเรื่องเมื่อคิดจะวิจัย งานวิจัยไม่ยากอย่างที่คิด เนื้อหาที่จะช่วยให้การเริ่มต้นทำวิจัยกลายเป็นเรื่องง่าย สนุกและทำได้จริง ขอเชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ มาคุยกันนะครับ เป็นแนวทางการทำวิจัยที่เรียกว่า PAR หรือการวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม ดูจากข้อมูลแล้วเนี่ยเหมือนจะเน้นให้คนหน้างานจริง ๆ ได้ลงมือทำเอง แก้ปัญหาเอง โดยเฉพาะในสายการศึกษา
ใช่ค่ะ หัวใจสำคัญเลยคือให้คนที่เขาอยู่ในสถานการณ์นั้นๆนะคะเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการวิจัยเลย ตั้งแต่ต้นเลยนะคะ เพื่อจะได้เข้าใจปัญหาจริง ๆ แล้วก็หาทางปรับปรุงงานของตัวเองได้ ไม่ใช่แค่นักวิจัยข้างนอกเข้าไปดูอย่างเดียวค่ะ
อืม งั้นเรามาลองเจาะลึกกันหน่อยครับว่า แก่นของมันคืออะไร แล้วมีขั้นตอน มีวิธีการทำงานยังไงบ้างครับ
ค่ะ ตัว PAR เนี่ยนะคะ คือมันเป็นการผสมผสานกันค่ะ ระหว่างการลงมือทำจริง ๆ หรือ action กับการวิจัยคือ research โดยมีตัว participation หรือว่าการมีส่วนร่วมเนี่ยเป็นแกนกลางสำคัญเลย ซึ่งจริง ๆ ก็สอดคล้องกับพรบการศึกษาบ้านเรานะคะ มาตรา 24/5 ที่เขาจะเน้นเรื่องกระบวนการเรียนรู้ที่ผู้เรียนผู้สอนมีส่วนร่วมสร้างสรรค์ขึ้นมา PAR นี้ก็เหมือนทำให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมาเลยค่ะ ผ่านการทำวิจัยร่วมกัน
อ๋อ หมายความว่าคนที่เจอปัญหาหรือคนที่อยากพัฒนางานตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นแค่คนที่ถูกศึกษาแล้ว แต่เขามาร่วมเป็นทีมวิจัยด้วยเลยแบบนี้หรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเลย คือคนที่เกี่ยวข้องโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นครู นักเรียนนะคะ หรืออาจจะเป็นผู้บริหารชุมชน ก็จะทำงานร่วมกับนักวิจัย หรือบางทีนักวิจัยเองก็เหมือนเข้าไปเป็นผู้ร่วมปฏิบัติด้วยซ้ำเพื่อช่วยกันมองปัญหา คิดหาทางแก้ แล้วก็ลงมือทำจริง ๆ ค่ะ
พอพูดถึงการลงมือทำในข้อมูลที่ผมเห็นเนี่ยมันจะมีวงจรหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ คือมองคิดแล้วก็ปฏิบัติ Look Think Act วงจรนี้มันทำงานยังไงครับ มันช่วยให้การวิจัยมันติดดินไม่หลุดจากความเป็นจริงได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ วงจรของ Stringer ที่พูดถึงเนี่ยนะคะ เขาจะเริ่มจากมองหรือ look ก่อน คือขั้นตอนนี้เป็นการสำรวจทำความเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบัน บริบทต่างๆ เก็บข้อมูลให้รอบด้านที่สุด อาจจะใช้การสังเกต การพูดคุย สัมภาษณ์ หรือดูจากเอกสารที่มีอยู่ เพื่อให้เห็นภาพรวมปัญหาจริง ๆ ว่าคืออะไร
ครับผม
พอได้ข้อมูลจากขั้นมอง แล้วก็จะมาสู่ขั้นคิดหรือ think
อืม
ขั้นนี้คือการเอาข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์ร่วมกันค่ะ ตีความ หาความหมาย สร้างความเข้าใจถึงรากของปัญหาแล้วก็ช่วยกันวางแผนว่า
อืม
เอ๊ะ เราจะลองทำอะไรดีเพื่อแก้ไขหรือพัฒนาสถานการณ์นี้
อืม วางแผนว่าจะทำอะไรต่อ
ใช่ค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นสุดท้ายคือปฏิบัติหรือ act
อืม
ก็คือลงมือทำตามแผนที่ร่วมกันวางไว้นั่นแหละค่ะ แต่ที่สำคัญคือ พอลองทำไปแล้ว มันไม่จบแค่นั้นนะคะ
อืม
ต้องวนกลับไปขั้นมองอีกครั้ง
อืม
เพื่อประเมินผลดูว่าสิ่งที่ทำไปมัน work ไหม เกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
แล้วก็วนเข้าสู่วงจรคิด แล้วก็ปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ มันเป็นการเรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องไปเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเราไม่ได้ทำแล้วทิ้งไปเลย แต่เป็นการลองผิดลองถูกอย่างเป็นระบบหน่อย คือใช้ข้อมูลจริง แล้วก็ความคิดเห็นของคนที่อยู่หน้างานจริง ๆ มาช่วยนำทาง สมมุติว่าถ้าครูเจอปัญหาเด็กไม่ค่อยส่งการบ้าน มอง ก็อาจจะลองไปคุยกับเด็ก กับผู้ปกครอง มองคิด แล้วลองเปลี่ยนวิธีให้การบ้านดู ปฏิบัติ แล้วก็กลับมาดูผลอีกที มอง แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ตัวอย่างชัดเจนมากค่ะ แล้วเพราะแบบนี้แหละค่ะ การมีส่วนร่วมถึงสำคัญมากๆ เพราะมันทำให้ทุกคนรู้สึกว่านี่เป็นเรื่องของเขา เป็นเจ้าของปัญหาร่วมกัน แล้วก็ได้มุมมองที่บางทีคนนอกอาจจะนึกไม่ถึง แล้วแนวทางแก้ไขที่ได้ มันก็มักจะสอดคล้องกับความเป็นจริงทำได้จริงมากกว่าค่ะ
ครับ แล้วในข้อมูลมีพูดถึงผู้ให้ข้อมูลหลักด้วย อันนี้คือใครครับจำเป็นไหมว่าต้องเป็นหัวหน้าหรือคนตำแหน่งใหญ่
ไม่จำเป็นเลยค่ะ ผู้ให้ข้อมูลหลักหรือ Key Informants เนี่ย คือใครก็ได้เลยนะคะ ที่เขาอยู่ในสถานการณ์นั้นๆ จริง ๆ แล้วก็สามารถให้ข้อมูลเชิงลึกได้ ถ้าเป็นเรื่องในโรงเรียนก็อาจจะเป็นครู นักเรียนบางคน หรืออาจจะเป็นผู้ปกครองที่เขาสนิทกับโรงเรียน หรือเข้าใจปัญหา คือการเลือกคนที่เข้าใจบริบทจริง ๆ เนี่ยสำคัญมากค่ะ เพื่อให้ข้อมูลที่เราได้มา มันรอบด้านแล้วก็เชื่อถือได้จริง ๆ
พอคนในเข้ามามีส่วนร่วมเยอะขนาดนี้ บทบาทของนักวิจัยเองก็คงต่างจากภาพเดิมๆที่เราคุ้นเคยไปเยอะเลยสิครับ
ตุ้นให้เกิดการพูดคุย การคิดวิเคราะห์ ช่วยออกแบบกระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน สนับสนุนให้ทุกคนมีส่วนร่วม มากกว่าที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เข้าไปแล้วบอกว่าต้องทำอย่างนั้น ต้องทำอย่างนี้ค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ ตรงที่นักวิจัยเปลี่ยนบทบาทเป็น Facilitator เนี่ย มันพลิกภาพจำเดิมๆไปเลย และพวกเครื่องมือที่ใช้แหละครับ ทั้งในการเก็บข้อมูล หรือในการทำงานร่วมกันมันต้องปรับเปลี่ยนไปด้วยไหมครับ
เครื่องมือต้องหลากหลายเลยค่ะ เพื่อให้ได้ข้อมูลครบทุกมุม ส่วนใหญ่มักจะเน้นเครื่องมือเชิงคุณภาพนะคะ เช่น การสัมภาษณ์แบบไม่เป็นทางการ การสังเกตการแบบเข้าไปมีส่วนร่วมด้วย หรือการจัดวงสนทนากลุ่ม Focus Group แต่ก็อาจจะมีข้อมูลเชิงปริมาณเข้ามาเสริมบ้าง แล้วแต่ว่าคำถามวิจัยเราคืออะไร แล้วก็จริง ๆ แล้วตัวนักวิจัยเองนี่แหละค่ะ ก็ถือเป็นเครื่องมือชิ้นสำคัญเลยนะ ทั้งในแง่ของการเก็บข้อมูล การสร้างความสัมพันธ์ ความไว้วางใจ แล้วก็การช่วยประคับประคองให้กระบวนการมันเดินหน้าไปได้ค่ะ
พอเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้งเรื่องการมีส่วนร่วม วงจรการทำงาน บทบาทที่เปลี่ยนไป สุดท้ายแล้วเป้าหมายหลักๆ ของการทำ PAR เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับ
เป้าหมายสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือการแก้ปัญหาแล้วก็พัฒนาการปฏิบัติงานในบริบทนั้นๆ ให้มันดีขึ้นจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่ทำวิจัยเพื่อขึ้นหิ้ง ส่วนประโยชน์ที่ตามมาก็คือมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่น่าจะยั่งยืนกว่า เพราะว่ามันมาจากคนข้างในเอง เขาเป็นเจ้าของ แล้วก็เกิดเป็นองค์ความรู้ที่มันใช้ได้จริง ๆ ในพื้นที่นั้นๆ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างคือ มันช่วยเสริมพลังหรือ empower ให้คนในพื้นที่ค่ะทำให้เขารู้สึกว่า เออเขาก็มีศักยภาพนะ ที่จะพัฒนาตัวเอง พัฒนาองค์กรหรือชุมชนของเขาต่อไปได้ด้วยตัวเอง
สรุปได้ชัดเจนเลยครับว่า PAR ก็คือการวิจัยที่เอาการปฏิบัติกับการเรียนรู้มาด้วยกันจริง ๆ โดยให้คนเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ เป็นคนขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่หาข้อมูล คิดหาทางแก้ ลงมือทำแล้วก็ประเมินผล เพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ตรงจุดแล้วก็ยั่งยืนจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ แต่ก็มีประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะคะว่า ในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย การสร้างการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ที่แบบว่าทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าของจริง ๆ กล้าพูด กล้าแสดงความเห็นอย่างเท่าเทียมกันเนี่ย มันมีความท้าทายอะไรซ่อนอยู่บ้าง แล้วเราจะมีวิธีจัดการกับความท้าทายพวกนั้นได้อย่างไง เพื่อให้มั่นใจว่าเสียงของทุกคนถูกรับฟังจริง ๆ แล้วก็นำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามรูปแบบไปเฉยๆนะคะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังในวันนี้นะคะ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเรียนรู้ให้เป็นไม่เชื่อตามกระแส เพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ มีประโยชน์ ในตอนถัดไป แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ